ไปตากทีนึงอย่างเงี้ยเหรอเออสองที่เลย เนี่ยรอแต่งได้สอง location เลยพี่
ใช่
เออมาเพชรบูรณ์แล้วก็ไปตากอีก
ไปทุกคนแหละน้องๆน้องๆที่ใครแต่งก็ต้องบอกพี่นะพี่จะไป
เออต้องไปตากก่อนนะ
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ตี จะตีตั๋วรอวันไปเลย
<laughs>
จะทำคิว
บอกล่วงหน้าเลย
แต่อันนี้คงจะไกลหน่อยนะ
ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อเหรอ
อเมริกาอเมริกา
ที่ไทยด้วยที่อเมริกาด้วย
เฮ้ย จริงเหรอ
นี่อเมริกาอเมริกา
อย่าเพิ่งพูดเขาจะเอาเราเปล่าเหอะอายเขา
โอ้
แหม
อ๋อแฟนอยู่อเมริกาเนี่ยเอง
พูดซะ
โอ
ว่าแล้วโอ้ย้ไอรินจริงเปล่าเนี่ยอเมริกาสองสาวนี่จะไปอเมริกาจะตีตั๋วไปยังไงวะเนี่ย
มั่นใจเลย เขาไม่เคยเอ่ยปากขอสักคำเลย ไปไม่อาย
โอ
เออ้
เดี๋ยวให้ตั๋วฟรีเดี๋ยวให้ตั๋วฟรี
อ๋อ
เอาตั๋วฟรีแต่วีซ่าพี่ขอได้ไหมนะอีกเรื่องหนึ่งนะ
เออ วีซ่าพี่ไม่ได้ผ่านแน่นอนหน้าตาพี่ผ่าน
เออวีซ่าเดี๋ยวต้องดู อเมริกาวีซ่าเอายากด้วย
นะวันนี้ผมมากินอาหารที่เป็นอาหารของชนเผ่าม้งที่เป็นแบบไม่เคยกินติดตามคลิปเต็มๆช่องอันแน่ออนทัวร์นะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมมีพรีเซนเตอร์คือน้องไอรินนะน่ารักมากคุยเพราะเออรุ่นเดียวกับน้องแป้งนะแล้วก็อัธยาศัยดีนะก็เลยให้น้องพาเที่ยวปีใหม่ม้งแล้วเซ็นสัญญาเป็นนางเอกม้งประจำทริปของพี่ไปแล้วประจำช่องไปแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านครับพอดีว่า น้อง ยาย่าเนี่ยคิวจะว่างเอ้ยคิวจะไม่ค่อยว่างเลยเป็นระดับ
คน ดัง
world class ไปแล้วไง นะแล้วก็น้องหญิงอีกนะ แล้วก็น้อง ซีนี่ถ้าว่างนี่ยังพอได้อยู่ ซีซ่านะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องๆทานข้าวก่อนนะอันนี้คือ
คนนี้ add มาว่ะในอินสตาแกรม
ผมจะเป็น real time ครับก็คือตอนนี้ผมกำลังอยู่งานแต่งของคนม้งครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้อง
ไหนวะไหนไหน
ดูวิธีการส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคร
ใครัเหรอ
บ ใครไหน
ใครอ่ะ
โอ้ยอืม
โอ้เวอร์มาเนี่ยพี่กุ๊กไก่กับเวอร์
สาวๆแอดมาหา
นี่ไงคนนี้ไง
เยอะมากเลย
ไม่นี่มันอินสตาแกรมไง
สวัสดีครับนะเราจะอยู่งานปีใหม่ม้งนะแล้วก็เอองานแต่งโทษทีครับเราอยู่งานแต่งของ
งานแต่ง
คนม้งที่เป็น เพื่อนของซีซ่าครับแล้ววันนี้ เรามากับสาวสวยครับ คือยาย่าเนี่ย เพิ่งจะรู้ว่าเป็นคือคนม้งรู้จักหมดเลยนะเป็นนักร้องนักร้องอินเตอร์เลยอะ
ใช่ใช่มันเป็นนักร้อง เออ
อินเตอร์แบรนด์เลยอะ
เออ
แต่ว่าวันนี้เขาจะเชิญน้องยาย่าร้องเพลงด้วย
เชิญน้องไป
หนูอะดังแค่เพลงเดียวนะแต่เขารู้จักทั่ว
ร้องเพลง
โลกเลย
มันไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่ว่าเออแกดังอ่ะ
เพลงนี้แต่งเองร้องเองมาหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเป็นจริงๆแล้วมันเป็นพระเอกพระเอกคนม้งอ่ะเขาดังอยู่แล้วแล้วเขาก็แต่งแต่งเพลงนี้ให้หนูร้องอ่า
อ๋อ
หนูอ่ะไม่เคยร้องเพลงมาก่อนเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะร้องเพลงได้ด้วยก็แต่ร้องเพลงนี้ปุ๊บแล้วก็ดัง
ได้ขอบคุณครับ
ป่ะเดี๋ยวพี่อยากดู
ก็ร้องคู่กันนะหญิงกับยาย่านี่ร้องคู่กันเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะนั่งฟังนะแล้วก็
โอ้ถือว่าโชคดีมากเลยอ่ะ
ได้เห็นบรรยากาศด้วยนะเพราะว่าเขาเชิญให้ไปร้องหน่อยนะครับนะ เราจะเอาไมค์มาให้น้องเลย
จำได้ลองเลย
นะก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนดูหน่อยนะ อ๋อ
เนี่ยยืนร้องตรงนี้เลยจำเนื้อร้องได้ไหม จำ
อ่ะเดี๋ยวเราจะฟังหนึ่งบทเพลงผมไม่แน่ใจว่าจะมีลิขสิทธิ์ป่ะถ้ามีลิขสิทธิ์นี้ผมอาจจะต้องลบนะหรือว่าอาจจะลงไว้เพื่อเป็นเกียรติกับ น้องๆครับที่ได้มาร่วมงานที่นี่นะ
เอาโทรศัพท์มา
น้องก็น่ารักแล้วก็เป็นมิตรภาพที่แสนดีที่ผมได้ได้เดินทางมา แต่ว่าถ้าเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารแบบนี้แล้วก็วัฒนธรรมการแต่งงานของคนม้งที่เป็นแบบ ดั้งเดิมที่มีอยู่ที่ผมได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาสัมผัสเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมช่องอันแน่ออนทัวร์นะครับ นะขอเอาเป็น vlog ก็แล้วกันแต่ก็บางคลิปบางส่วนนะผมอาจจะไป ไป ไป รวมกับช่องอันแน่ออนทัวร์ก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวน้องร้องเพลงปั๊บผมก็จะเงียบแล้วก็ฟังเพลงกันนะ ติดไม่ติดไม่รู้แต่ก็ติดปั๊บเดี๋ยวผมจะตัดเสียงที่ติดไปแล้วก็ไปลงช่องออนทัวร์ไปนะเป็นเป็นช่วงที่คุยกับน้องๆ
ตามชมเรื่องราว ของ นะครับ วันนี้อยู่ที่งานแต่งนะครับที่บอกไปนะครับก็
เหมือนเคยนะครับ
เออนี่นะครับทางเจ้าภาพก็ขอเชิญ น้องหญิงกับน้องยาย่านะครับเป็นนางเอกในการให้ ร้องเพลงนะ
ต้องไปไปอยู่ตรงนู้นใช่ป่ะจำเนื้อไม่ได้ใช่ไหม
อืม
มันจะมีคาราโอเกะแบบบ้านๆอ่ะ
น้องร้องเพลง สุดยอดเลย อืม
วันนี้คิวไม่ค่อยว่างเลยมีแต่คนมาขอถ่ายรูป น้องซี
นี่ นี่อยู่กับพี่อันแน่ออนทัวร์ด้วยนะครับกับน้องแป้งช้างตกนะครับ
ครับแล้วน้องแป้ง
วันนี้เราได้มาร่วมทริปกัน ก็ได้
ทำอะไรเอ่ยโทรศัพท์พี่แน่แบตหมดหรือยังผมไปใช้โทรศัพท์น้องแป้งถ่ายคลิปซะเลย
ความสวยดูน้องไอรินไปก่อนครับ นี
อ่าแนะนำก่อนไอรินแนะนำตัวหน่อยนางเอกของช่องอันแน่ทัวร์
่
ค่ะ
แล้วไปผิดสัญญาแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อไอรินนะคะ ชื่อมองชื่นจง วันนี้ก็มาดูเชิญดูอะไรนะ เพื่อนสองคน เย้งกับยาย่านะคะ เป็นนักร้องคนม้งนะคะ ดังที่สุดแล้วตอนนี้นะคะ
ใช้แอปอย่างเดียว
อ๋อโอ้ขอบคุณครับนะแล้วก็น้อง น้องไอรินนี่คือบ้านอยู่น่านนะเป็นม
ไอริน
ใช่ค่ะบ้านอยู่น่านค่ะ
งน่านนะ
อยู่อำเภอปัวนะคะ
อ่า
ก็ถ้า ถ้าเกิดว่าว่างนะคะ ช่วงงานปีใหม่ม้งที่บ้านนะคะ เชิญได้เลยวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสองนะคะ
อ๋อ
มกราคมนี้ค่ะ
สองห้าหกสองไปเที่ยวชมกันได้
ใช่ ได้ค่ะ
อันนี้คือน้องก็จะอยู่ที่นั่นเลยนะจะ
เอ่อผู้ชงเชียร์อยู่
ใช่
กลับบ้าน
อ่าที่เราก็คงไอ้อีตูน้อง
ครับโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูนักร้องเราก่อน
งานแต่งนะจะขอเดี๋ยวอื่นจอน้องสีตัวเจน้องสีก่อไปตัวเจไปตัวตัวซื้อเอ่อเออกูรอโฮอ่า
เขาพูดเป็นภาษามงเลยเนาะ
อ๋อเอาไปต้นก็โอเคชงเชียร์ตรงนี้อ่ะอ่า
จะมีโอกาสได้ฟังน้องแป้งร้องเพลงบ้างไหมนะ
อืม โอเค
เพราะฉะนั้น
ฟังหมอ เยี่ยโยว้าหนุ่มๆคึกคืนกันเหลือเกินอ่า
หนุ่มๆสองคนคือคืนมากเลย
เออ
เขาชอบชอบ
ตอนแรก ตอนแรกก็คือเรากลับไม่ได้มานะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไงคิดถึงมาเอ้ยคิดถึงถึงมาพร้อมกันได้อะ
เอ่อ คือ
ไม่มีอะไรทำอยู่นั่นเดี๋ยวกลับไปค่อยว่ากันใหม่
ไม่มีอะไรทำ ใช่
เดี๋ยวไปแจมกันใหม่ อ่ะเดี๋ยวพี่ฟังเพลงก่อนนะครับอ่ะ อ้าว อ่ะเห็นหน้าหน่อยไม่เห็น นี่นะครับ โอเคแล้วเนาะ เขาแซวอะไรไอริน อันนี้เขาแซวอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ทันได้ฟัง
เขาแซวไปฟังแล้วหน้ากล้องอ่ะ
อ๋อแซว
ที่มีคนไปยืนอ่าก็มีคนไปยืนหน้ากล้องนะตอนนี้เต็มแล้ว กล้องเราโดนบังหมดแล้ว เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องตอนที่มาก็ได้นะเขาน่าจะร้องประมาณสองเพลง
คนมันฟินมากเลยนะ
เสียงเพราะนะ
ขนาดเซ็งแหบเนาะ
เออเสียงนี่ ตอนนี้คือบอกก่อนเสียงเขาไม่ดีตอนแรกเขาร้องเกินให้ผมฟังคือเสียงไม่ค่อยดี
นี่ขนาดเขาว่าเขาแหบแล้วนะเนี่ย
เออ
อันนี้แบบต้องใช้พลังมาก
ใช่ครับ ไม่เพราะเลยทำเล่นไป แล้วฟังเพลงมันก็จะเป็น
คล้ายๆเพลงจีนเนาะ
ไอรินแปล
เขาบอกว่าขอโทษด้วยเขาเอ่อเจ็บคอเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อนี่นะเจ็บคอนะ
ค่ะ
ไอรินสักเพลงไหม
<laughs> อย่าเลย
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆสักนิดนึงนะ เอาสักนิดเดียวพอครับแป้งถือเพราะว่าเดี๋ยว พี่ไก่ขอโทษนะครับขออนุญาตลอดช่องหน่อย เพราะว่ามองไม่มองไม่ชัดมองไม่ชัด อ่ะเต็มเลย หายไปไหน ไว้หนึ่ง อ๋อถ่ายรูป โอ้สุดยอดมากครับปรบมือให้หน่อย เพราะมากครับ ไป ถอยทับครับเราถอยทับ กี่เพลงครับเนี่ย
สักประมาณสองสาม
ลองสักเพลงได้ครับเดี๋ยวผมจะฟังแค่เพลงเดียวครับ รอบครับ แน่นอน เฮ้ยไม่ได้ทิ้งจะหิ้วไปด้วยน้องแป้งก็นั่งฟังเพลินอยู่เนี่ยไม่เห็นหรอ <laughs> ชื่อเพลงเมื่อกี้เอ่อชื่อว่าอะไรแล้วความหมายว่ายังไงครับ
เอ่อ
อ๋อไม่มีเธอ
ไม่ ความหมายว่าถ้าถ้าไม่มีเธอแล้ว
จะอยู่ยังไง
ฉันจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ต้องมีเธอใจฉันถึงจะแบบสดชื่นโลกนี้ถึงจะสดใสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค สุดยอดมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับนะก็เอาไว้หนึ่งแค่บทเพลงครับเดี๋ยวบทเพลงอื่นค่อยว่ากันอีกทีนะ อ๋อ หญิงร้องเหรอ
อันนี้หญิงร้องค่ะ
อ่ะ เพลงมงเนาะโอ้โห อันนี้อันนี้เป็นเพลงเขาเองหรือว่ายังไงอ่ะ
อ่าเป็นเพลงของคนอื่นค่ะแต่เอามาร้องได้
อ๋อได้ครับโอเคนะฮะงั้นเท่านี้ก่อนนะครับ